ว,นนวันที่ <c oughs> แปดมกราคมเป็นวันที่6ข้าพเจ้านางสาวถาปณีประเสริฐกั้นตรงขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชา และอาจจะริยบ,บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสติจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวะเวสุอัตตาขาันทะเทวตาสันธรรม,มัง มุนิมุนิลาชาสะาสุนันตุสักะโมทลังสักเเคกาเมจารูเปคิลิเเคตาละเทจัตตาวิเควิมานทีทีเปและเทจัคามเมตาลูวะนะฮานีหีหาวัตุเิเขเตภุมพมา จายันตุทเทว,วาชะลัทธวิสมียักขันทนาคาทินติตาสันติเกยังมุนิวาจนังสาเทโวเมสุนันตุธรรมะสวนาการุไยมะพันตะธรรมะสวนาการุไยมะพันตะธรรมะสวนาการุไยมะทันตะสองบทบูชาพระรันาตนตรัย อิมาณิสก,กาเลนะพูททางอภิปูชย,ยามะอิมินาสก,กาเลนะทำม,มังอภิปูชย,ยามะอิมินาสก,กาเลนะสังขังอภิปูชยามะสามบทกาพร,ราตระไตอรหังสมาสัมพุทโตภะคะวาพูททางภะคะวันตังอภิวาเทมิสาว,วาคาโตภะคะตาธโมทำมังนมมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวากสังโฆสังคังนมามิบทสวดน,นมัสกาสิาาาะกะาถานโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสรณาคุลมณปาถา พุทธังสารนังคาฉามิธรรมังสารนังคาฉามิสังฆังสารนังคาฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคาฉามิทุติยามปิธรรมังสารนังคาฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังคาฉามิตาติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิตาติยมปิธรรมังสารนังคาฉามิตาติยามปิสังฆังสารนังคาฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิมีสารนังอัญยังพุทโทมีสารนังวรังเอเตนะสัจจะวชีนะสุติมีุนตุสัพพานาถิมีสารนังอัญยังธรรมโมมีสารนังวรังเอเตนะสัจจะวชีนะสุติมีุนตุสัพพานาถิมีสารนังอัญยังสังคูมีสารนังวรังเอเตนะสัจจะวชีนะ สูที่มีหตุสพัพพะาเจ็ดบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตตังเอกังสมยังภะควาสกเกสุวิหารติกาปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณสัตถิงปัญจมะมัเตหิพิขุสตเตหิ จะเพวหาอรหังเหติทัสสิจะโลกาหิเทวตาเยปุเยนะสนิปปติตาหุนตุภักวันตังทัสนายะพิคุสังคัจะอัโนจะตุนังสุทวาสกายิกานัง เทวานังเอตถาหุติอายังขูภะคะวาสเกสุวิหารติปติละวัตถุสมิมหาวเนมหาตาพิคุสังคสะสัตติงปัจจมิเตหิพิคุเตหิสัพพเวหั อรหันเตหิทัสติจารลกะทาหิเทวตายิบุญเยนะสันนิปาโนติพระวันตังทัศนายะพิขุสังคตะยันนูนะเมยัมปีเยพระควาเตตุปะสันกเนยามะ อุปสัับมิตาวาพระคาวตูสันติเกปัจเจกามากาเศยามติอัตโกตาเวทาตาเสยทาปินามะพระวาปุริโสสม,มันชิตังวาภาหังปาษารียะ ภาษาลิตังวาภาหังสัมมิชชยะอีวะมีวะสุทาวาสิสีสุทีเวสุอัตตะหิตาพระควมตวูปุระตูปาตูละสังอัธโนตตะทีวะตาพระคัมตังอภิวาทีวะ เอกมันตังอัฏสุเอกมันตังอิตาขูเอกมันตังปวาโตสันติเกอิมังพาลังอภิอภาสิมหามหาสยุปวานัสิงเทวกายาสมาคตาอคตามหะอิมังธรรมะสมยัง ภาตายวะปราชิสันติอธคูอปราเทวตาภระควาโตสันติเจอิม,มังคาถาาังผภาพาสิตังพิกโวสมานทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารทีวะเนตานิคะ เหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติอาตขูอัปาราทีวาพระควตูสติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวังขีลังเชตวาปริขังอินทคีรังโอหจะ มะมชาเตจรลันติสุทาวิมาลาจาักุมะตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโกอัปปราเทวต,วตาพระวโตูสันติกอิมังคาทางอัพาติเจเกยะพุทังสารนังาตาเสนาเตขัมมิสันติอปายะ ภูมิปหายะามานุสะเทหังเทวนังปานิปูเรสันติตีติอัทโคพะควาพระควาพิกุอามันเตสิเอวุยนะพิฆเวทัศส,สุโลกธาตุเทวาสันนิสน,นิติตาหุนตุตาถาคตัง คาสายะพิคุสังคจะเยปิเตพิคเวอหีสูงอติตามันทนังอรหัตโตสัมาสัมพุทธาเตสันปิพระวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวาตาสันนิปติตาอาหีสูงเสีย ิไมหังเอตระ,ะหิเยปิปะพิกเวภาวิสันติอนาคตามัทธานังอรหัโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติภะวันตานังเอเตปรมาเยวะเทวตาสันติปติตาภาวิสันติเจยถาปิไมหังเอตะ นมฮิอาติกิสามิพิกเวเทวากายามาน,านิกิตายิสามิพิกเวเทวากายานังนามามิเทศสามิพิกเวเทวากายานังนานามนิตังสุนาถสุทากัง <c oughs> มณสิกโลธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติขูเตภิกุภาควาตูปัจจโสสูงทาวาเอทะวโรจัสสิกกามนุ์กัสามิยาตภูม,มา ตาสันสิตาเยสิตาคิลิคภรังปหิตันตะสมาหิตาปุถุสีหวาสันลีนาโมมะหังสาพิสัมพุนูโอทะตมะนาสาสุทธาวิปัสสันนามนาวิลา พิญโยปจัจสเตปัญญาบุณีกามิกาปิละวะาวัตวีตตูอามันติย,ยิสธาสะวะเกสารณีนาเตเทวกายาอภิกันตังเตวิชาธาภิกขวุเตอาปะป,ะปะตัก ลุงสุตตวาพุทธสะสา,สาะรังเดสมาตุเลาหุยานังอาสะนุสาณทาัสนังอเปกีสะตะมัทขุงสหัสสังอาถาสะสัตติงสตงัตังเอกีสหัสหาสานัง อามน,นุสานังมัทสุงอปเกนันตามมัทคุงที่ชาสัภาพุตาอหุตัจะสัพังอภิยายะววว,วัวะจักุมาตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสารณีลตีเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาโหเยโหหังกิติสามีขิราหิอุปุปักสสัตสัตา,า,าสหัสสาวยขาภุมมากาปิละวัตตา อิทธิมันตุชุติมันตุวันมะวันตุยัสสันโนโมทามานาอภิฆามุงวิคุณังสม,มิติงมะนังฉะสะหาหัสสาเอมวะวตาญาขานาณตะวันนิโนอิทธิมันตุชุติมันตุวันมะวันตุววนตยาสาัสสัโน โมทามนาอภิการมุงพิกุลังสมิติงว่านังสาคตาคิลาติติสหสายัขานานตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยะสัสิโนโมทามนาอภิการมุงพิกุลังสมิติงว่านังอิเจเตโละสาสหัสายัขานานตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตวันนาวันตูยะสัสิโน โมทมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวนังเวสามิตาปจจสตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวะนังกุมพิโรราชะคิโกเวปุระสาบินิสนังพินโยนังสัตตาหัสังยะขานัง ปาลิปิลุปาสติกุมพิโลราชาหิโกโซโปาคะสัมิติงวานันบุริมันจะที่สังราชาทาตะละโถภรราษาสติคันพานังอะทิปติมหาราชายาสัตส,สู ป,ปุตตาปิกัสสะพระโวอินทมานามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันตวันโตยันสัสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวานังทักีนันจะาิีสังราชาวิรุนโหตับปะสาสติกุมพันทานังอาธิปติมหาราชายัสสิโน อุตตาปิตัสสะพหาหโวอินทา,านามหันพลาอิทิมันโตชิติมันโตว,วันนาวันตวโตยะสัสินโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวัลังปัชิมันจะที่สังฆาราชาวิลูปะโคปัสสสตินาคานังอธิปฏิ มหาราชายะสัสีโนบุตตาปิตตาัสภาาโวอินทมานามหาพลาอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสีโนโมทมานาอภิกรรม,มุภิคุณังสมิติงวันังอุตตลันจะาที่สังราชากุเวโรตับปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสัสสีโน อุตาปิตัสสะพหาหโวอิทิมนามามหันพลาอิตทิมัตโวชุติมตัววันนวันตุยะสสินโมโุธมานาอภิอามุงพิกูนังสัม,มิติงวานังปุธมาที่สังทาตะลาโทภาทีนเนนะนิรุนกาโรปัชิเมนะวิรูปะโค กูวโลอุตตะลังที่สังจะตโลเตมหาราชาสมันตาจะตุโลที่สาทันทนา,นามาณัตถสุงวันีกาปิละวัฏเกเตสังมะยาวิโนทาสาอาคูวันจนิสาธามายะกุลเกตุเวนเกตุวิภูจะ วิภูโตสาหะจัทนทะโนกามะเศรษฐูจะกินนุทันตุนิมันตุจปะปนาถทโอปมันโยจะกวีเทวะสุโตจะมะมาตลิกินตะเสโนจักขัพพันโค นาโลราชาชนูสโัโภอาคูปัญจสิโคเวจะติมพรูสุริยะวัชาสาเอเตจันเยชะราชาโนคัมภะภาสหราชุภิโมทะมานาพิกุกรรม พี่คูนางสมิติงว่านังอัฐาคูนาสศา,ศานาคาเวสาลาสหัตจารกัมภะรัสตาอาคูปายคาสหยาพิยามุนาทาตลาจาจะอาคูนาคายาส,สินโน อีวันโนมาหานาโคโสปาคะสมิติงวะนังเยนาคะราชีสาหาสาส,สัลันติทิพพาทิชาปักขิวิสุจักคุวีหายสตาวะนามชาปัตตาจิตตาสุปนาอิติเีธสะนามัง อภยันตานาคราชานามาสิสุปันนโตมีมะมักกาสิพุทโธสันหาหิวาจาิอุปละยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถีนะสมุทังอะระอสุลาจิตา พาตาโลวาจะสันสติอิทธิมันตูยัสสิโนกานะกันชามหาพิชม,มาอสุลาทาวัสสา,สาเวปจิตสุจิตจะปหาลาโชนุมนุจีสหะสตันจะ ภระนิปุตตานังสภเ,เวโรจานามกาสันในหิตวาพารลิงสีนังลาหุาปัทมะปะละมุงยามาสุธาพิพันตีพิคูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวาโยทมะทมคุง วัุณาวรลุณาเีวามุโสโมยะจะสมะสหเมตากุลายกายิกาอาคูเทวายาส,สิโนทัศเตทัศถากายาสาพีนาน,นตวันนินโนอิทิมันตุชุติมันตุว,วันาวันตุญาสสิโนโมทะมานาอภิกาม,มุงพิกุนังสำมิติงวานังเวทุนจะเวทา สหะลีจ่ะสหมาจะทุเวยลาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุกลกิตตาสุนิยตสูปะนิสาเทวาสุลิยะมาคูปลุลกิตาาากตานักขันติปลุลกิตาอาคูมันทวากาหา วาสุนังวาสุนังเศตโถสักกะโปปาคะปุริทะุโถท,ทาสีเตทะาศีธากายาสัพเ i นาน,านัตตะวนิหนูอิทิมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยยสัสิโนมทามนาพิกามงพิกุณังสมิงติงว่านังอฐากูสาาภูเทวาชามลักหานิวะอริยกาจะโรชา จะอุมาปุภานิสีนุวัลลุณหะสะธรรมมาจะเจตุตาเงชะกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวานเนสีนุทัดเตสิทัเตสะ กายาสัพีนานัตวันนิโนอิติมันตุชิติมันตุวนามันตุยะสสิโนโมทมานาอภิมุมงพิกุนังสมิติงวะนังสมาสมานาสมาสหาสมานามนุสมนุสามนุสุตตมาขิทาปะทุสิกาอาคูอาคูมโน ปทูสิกาอากูหะลโยทีวายีจโลหิตาวาสินปาลาคามหาปาลาคาอากูทวายสาสัาสินูท่าศีตท่าศีทากายสาสัพเพนาน้าตะวนินโนอิทิมันตูชุติมันตูวันนาวนันตูยสาสัสินโมทมานะอภิกรรมุภิกุนางสำม,มิติงวะหลัง สุกสาการุณมหาอรลุนามอาคูเวนะสัทธาสาหาสะโอทาตะคันหาปาโมขาอาคูเีวาวิจักขานาสัทถามตาลหานรคาสมมิตกา ใจยะสัจจิโนธานะยังอาคาปุริโนอยู่ที่สาอภิวัสตสติทสีเตท่าเสถาสกายาสาพีนานตาวานิโนวิทิมันตูชุติมันตูวตันนมันตตยัสสิโนโมทมานาพิกามงพิกุนังสมิติงวันัง เคมียาสุติตายามากันภกาจะยาสจิโนสันพิกามะมาลาเษถาพุติมานะจะอัศววะนิมาลตินูอาคูอาคาอาถาคูปรามิมินติทาสีเต เตากายาสาเีน,นานตะวันนิโนอที่มันตุชุติมันตตว,วันวนวันตุยสสิโนโมธมานาอภิกรรมุงพี่กุนังสมิติมะนงสัตถีเตเท,เทวานิกาัสาเีน,นานตะวันนิโนนานาตะวันเยนะขังชุงเยจันเย,ยสิธิสหปะปัมพุตชาติขีลังโอกาตินนะมา สวังทะคีโมตังคันถังจันทังวะอาสิตาติตาสุภมาปรมัตโตจะปุนตาอิทิมันตูมะสหสนันนังกุมาโลติโสจะสุสปาคาสม,มิตยิงวนานังสหสัสสะพรม,มโลกานัง มหา,รมาพรหมพิติทิติอุปปันโนชุติมันตูสมิกายโยยะสตสสิโนโสทิทธาอิสลาอาคูปัจีกวาส,สติโนเตสันจะมัชโตอาคาอาลิตูปลิวานิตเตจะมาสัสพพีอนตาตตันตี สินเทีิวาสภามเกมหาเสนาอภิกรรมมิปัสสะกัสมะทันทิยังเอถาคันทหะลาเคนะพันทะมันตูสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิทะโกจินังอิติ ตันตะมหาเสนาาุกันหาเสนังอาเปสยิงปานินาตละลมาหาจะสะพังกตวาพีระวังยะถาปาวุรรา,าวเมสุธนายนันโตสวิชชุโกสตสาโส ปัจุทาวันติสันทุตูอาสยังมะสีตันจาัพังอภิปูยายะวัขันคีตาจักขุมาตะกูอามาตัตตยิสันทะสวากีสาสะเนะตีมาละสีนาอภิกันตาตีวิชาพิขาวู เตจอาปะปาละกุงสุตวาสุทัสสะสาสนังมีตะคาเคหิปกามุงนนสังโลงมันปิอยูชายุจเจเพวิธิตตสังคาข้ายาตีตายาสิโนมูทันติสหปูเตหิ สวากาติชันนีสุตาติ